เห็นคอมเมนต์ว่าเจอกัน นาทีไหนนะครับหรือว่าได้ยินเสียงอะไรไหมแบบนี้นะครับแต่ว่านกยังไม่รู้นกจะตั้งไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็ไปกอดู ไปกอกล้องดูทีหลังนะครับผมว่าจะพบเจอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดี แม่แม่พี่ทุกคนนะครับสวัสดี เอ่อผู้ชมทางบ้านนะครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Nonj เจ็ดเก้า หรือคู่แฝดล่าท้าผีนะครับผม วันนี้ พก ดาบมาด้วยนะครับของปู่ อันนี้มา เป็นโลใหม่นะครับแต่ว่าอันนี้มันอยู่ท้ายหมู่บ้าน เอ่อ เขานะครับเพราะว่า มี ลูกเขา ยังไม่พูดเลยนะครับพี่เพื่อนๆทุกคน ขนาดโอ้โหเพิ่งเข้ามาตอนนี้คือขนลุกมากๆครับพี่พี่พี่ มีนกมีอะไรหรือเปล่า นั่นแหละครับเขาว่า ให้เข้ามาดูหน่อยทำไมแบบ มีชาวบ้านมาเก็บ ผักเก็บอะไรแบบเนี้ยทำไม ทำไมมีคนพบเจอกันเยอะ เจอกันบ่อยนะครับผม แต่ว่าทำไมเขาไม่เจอเลยนี่ก็เลยบอกว่า อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เอ่อเป็นสื่อกลาง เฮ้ย ฟางไฟนะครับคือตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับ ฟางไฟนะ เป็นสื่อกลางนะครับผมถ้า พี่ๆคนไหนหรือ แม่ๆคนไหนนะครับมีเซนส์หรือมีแบบสัมผัสได้นะครับผม เอ่อคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเจอหรือหรือเปล่านะครับผม ใครมีเซนส์นะครับช่วยคอมเมนต์บอกนะครับ ว่าเห็นตรงไหนหรือได้ยินเสียงหรืออะไรหรือเปล่านะครับผม เขาน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคประจำตัวเขาเนี่ยแหละลูกเขาแบบไม่อยากให้เขาทำหรอกครับแต่ว่า เขามาเลี้ยงหมูเนาะ ทีนี้หมูน่าจะคลอดมั้งครับผม แล้ว ไม่บอกลูกบอกเมียนะออกมาทำเองคนเดียว หลอนแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวชักดาบทุกคน โอเค ได้อยู่นะครับ แต่ แต่เขาบอกว่าแรงจริงนะครับที่นี่ อะไรหล่นวะ มีของหล่นเหมือนหิน เหมือนหินหรือไม้นะครับผม ดังตุ๊บเลยนะครับ ตอนนี้หัวใจเต้นตุบๆเลยนะครับผม โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนไหนมีเซนส์นะครับ แม่ๆพี่ทุกคน เป็นสื่อกลางให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าลูกเขาก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับผม ว่านกไม่ได้แบบมีเซนส์นะ โอเค ไปสำรวจกันเลยดีกว่า มันจะเป็นสภาพแบบไหนนะครับ น่ากลัวขนาดไหน โอเคครับ พี่เพื่อนๆทุกคน ไป โอเคแล้วครับพี่เพื่อนทุกคน นี่ก็จะมาตั้งกล้องไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราแบบเดินบุ่มบามเข้ามาแบบ มันก็ไม่ได้แบบเจอกันง่ายๆนะครับผม อยู่ดีๆเขาจะแบบออกมาให้เราเห็นนะฮะ เครื่องมือเครื่องใช้ก็แบบยังอยู่นะครับผม เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะพี่เพื่อนทุกคน โอ้มีเคียวมี โอ้ยหัน เขาน่าจะแบบมาทำแค่ไว้หรือเปล่า ว่าจะมานอนเฝ้าหมูมั้งเนี่ย ใช่ไหม ไม้แบบ เฮ้ย เสียงมันเหมือนแว่วๆเหมือนเสียงพระเทศน์หรือเสียงอะไรสักอย่างนะพี่เพื่อนทุกคน นี่ฮะ โอ้โห เขาน่าจะแบบไม่พากันเข้ามาเลยนะครับพี่เพื่อนทุกคน อุ้ย มีศาลเก่าด้วยเหรอ เฮ้ย เสียงมันหมาหอนนะ ตอนไปจับอันนี้เสียงหมาหอนนะ อ่าไว้เป็นเดิม ไว้เป็นเดิมไว้เป็นเดิมนะ ไม่จับแล้วก็ได้นะเดินสำรวจดูก่อนนะครับพี่เพื่อนทุกคน ไม่รู้ว่าเขาพบเจอกันตรงไหนนะ ถ้าแบบมาประชันหน้านี่ก็ โอ้ ตัวใครตัวมันเด้อ มีเสียงนะครับพี่เพื่อนทุกคน มีพวกเปพวกอะไรผูกหน้าแบบ หน้าแบบจะ จะรักหมูมากๆเลยนะครับพี่เพื่อนทุกคน อันนี้หรือเปล่า เสียงตรงไหนวะ โอ้โห เสียงพระเหมือนพระเทศพระอะไรสักอย่างนะเนี่ยแววมาไกลๆนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินชัดหรือเปล่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ อย่านะ อย่านะ รอบๆเนี่ยคือมืดเลยนะพี่เพื่อนทุกคนไม่มีบ้านคนนะฮะมันเป็นท้ายแบบนั่นเลยอะแบบไม่มีใครกล้าเข้ามาครับ เยอะโอ้ย หัวโขกบ้าเอ้ยปวดเลย นี่นะครับ ญาติเขาว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวในกล้องได้ยินไหมครับพี่เพื่อนทุกคนเสียงอยู่ตรงไหนวะ เสียงมันมีคนวิ่งนะฮะ อุ้ย เอาวะ เอาแล้วไง เดี๋ยว จะไปตั้งกล้องเลยดีกว่าพี่เพื่อนทุกคน คือหึเสียงมันเขาอยู่รอบๆตัวเราเลยนะพี่เพื่อนทุกคน เสียงมันเขาอยู่บริเวณนี้เลยอืมแบบของเครื่องใช้เขาแบบยังเหลือแบบพวกไม้พวกอะไรแบบเขาน่าจะเป็นเขาน่าจะห่วงนะครับ เพราะว่าเขายังทำภารกิจเขายังไม่เสร็จเลยนะฮะโอ้ยเอาละครับพี่ๆเพื่อนทุกคน ไปเมื่อกี้สำรวจไปแล้วนะครับผมทางได้ยินเสียงนะครับ แต่ว่านกผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่าได้ยินเสียงนะครับเอาละใครมีเซนส์หรือเอ่อสัมผัสได้นะครับผมมีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเป็นสื่อกลางให้ด้วยนะครับ ใครเห็นคอมเมนต์ว่าเจอกันนาทีไหนนะครับ หรือว่าได้ยินเสียงอะไรไหมแบบนี้นะครับ แต่ว่านกยังไม่รู้นกจะตั้งไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็ไปกอดูไปกอกล้องดูที่หลังนะครับ ผมว่าจะพบเจอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ดีกล้อง เฮ้ยเกือบพังว่ะ ไม้ขยับได้ยังไงวะ โอ้โหพี่เพื่อนเพื่อนทุกคน กล้องแบบปิวเลยอ่ะพี่เพื่อนทุกคน อือหือ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับผม เขาไม่พอใจหรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะ โอ้โห ดีนะครับมือถือไม่แตก เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อกี้คือ อยู่ดีๆ ไม้ดีดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาแล้วครับไม่รู้ว่ากล้อง จับเห็นหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผม โอ้โห เรื่องที่ชาวบ้านพูดเรื่องที่เอ่อ ลูกๆหลานๆเขาบอก น่าจะเป็นจริงแล้วล่ะ โอ้โห ตอนนี้หัวใจเต้นแรงมาก โอเคคือ คือตั้งไว้นี่คือไม่อยู่แล้วนะครับผม ผมจะออกไปอยู่นู่นเลยนะครับข้างนอกไกลๆเลยนะเพราะว่าไม่กล้าอยู่เหมือนกันนะครับผม เก็บทิ้งมีดนะครับเมื่อกี้ โอเคครับใครมีสื่อกลาง สัมผัสได้ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเจอ เสียงอะไรวะ เสียงนี้ แต่แต่ทำที่ดูดูนะ เขาน่าจะไม่พอใจแน่นอนนะครับผม <laughs> เขาน่าจะไม่พอใจแน่นอน โอเค ตั้งกล้องไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาไปรอข้างนอกเดี๋ยวจะเอ่อตั้งกล้อง ไว้ยาวๆเลยเดี๋ยว ถ้าอันไหนมันเยืดเยื้อเกินไปเอ่อผมก็น่าจะแบบย่นๆตัดตัดให้ตัดมันแบบ ดูกระทัดรัดหรือแบบให้มันเข้าใจมากขึ้นนะครับพี่เพื่อนทุกคนโอเค ออกไปข้างนอกเลยดีกว่า ไม่ไหวละ กล้องตรงไหม โอเค นี่นะครับโทรศัพท์ไม่พัง อยู่มาได้ไงวะเนี่ย ตกใจ กูยังบ่ตาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เพื่อนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ทำไม ตรงที่เรามาครั้งแรกทำไมมันล้มอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสียงแล้ว โอ้ยน่ากลัว มันล้มเองเหรอ แป๊บนึงฮะ เก็บขากล้องแป๊บนึง ดูนะครับพี่เพื่อนทุกคน ตรงนี้ล้มหรือ ไม่รู้ มันตั้งไม่ดีหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยว อันนี้มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห เฮ้ย ใครอยู่ไหมครับ โอ้โห ถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะพี่เพื่อนๆทุกคนไป เสียงเป็นคนพูดในลำคอนะครับ ไม่รู้ว่าหูแว่วไปหรือเปล่า โอเคเพื่อนๆทุกคน